โหแยกชั้นเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใครนะครับที่อยากได้นะครับกาแฟแบบแยกชั้นนะครับแนะนำเลยครับทำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนสวัสดีครับอาจารย์เดวิดจาก CenterFrank นะครับเพื่อนวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูกาแฟเย็นเรียกความสดชื่นจาก Moka Pot นะครับเพื่อนเรามาดูกันนะครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะทำกาแฟจาก Moka Pot ก็คือ Moka Pot นั่นเองนะครับแล้วก็เตาแก๊สปิกนิกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือเมล็ดกาแฟนะครับวันนี้นะครับเราจะทำกาแฟสดชื่นนะครับเพื่อนเราจะใช้เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนนะครับ นะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะเตรียมกันไว้นะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้นะครับเพื่อนเราก็จะมีนะครับน้ำส้มนะครับอันนี้คือส้มเกาหลีแต่วันนี้เราจะใช้น้ำส้มซันควิดจากประเทศไทยนะครับเพื่อนเพื่อเรียกความสดชื่นนะครับก่อนที่เราจะมาทำเมนูกาแฟส้มนะครับเราต้องเตรียมน้ำกาแฟจาก Moka Pot นะครับซึ่งเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเราดูกันใกล้ๆเลยนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำกาแฟจาก Moka Pot เรียบร้อยนะครับเราก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับผมจะใช้น้ำกาแฟจาก Moka Pot เนี่ยนะครับเพื่อนอยู่ที่นะครับ3ออนนะครับเทลงไปเลยนะครับ3ออนนะครับ ฟืบนะครับ หลังจากที่ได้น้ำกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พักไว้ก่อนนะครับเราก็มาเตรียมส่วนผสมนะครับก็คือส้มนั่นเองนะครับเราใช้ส้มตัวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆโอเคนะฮะ เราจะใช้นะครับซอสส้มเนี่ยนะครับอยู่ที่ 30 ml นะครับหรือ1ออนนะครับเพื่อนนี่นะครับ ตัวนี้ โอเคหลังจากที่เราเตรียมกาแฟนะครับกับซอสส้มเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำเมนูนี้กันเลยนะครับเอาแก้วมานะครับเทซอสส้มนะครับลงไปในแก้วเลยนะครับเพื่อน นี่น่าทานไหมนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนเราใช้น้ำเปล่านะครับอีกสัก1ออนนะครับ30 ml นะครับเพื่อน เทลงตามไปนะครับนี่เราใช้ตรงนี้โกย ฟึบ นะครับ แล้วคนส่วนผสมนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการตักน้ำแข็งกันเลยนะครับหลังจากเตรียมน้ำแข็งไปแล้วนะครับเราก็ใส่กาแฟลงไปเลยนะครับเปิบน่ากินไหมโอ้โหแยกชั้นเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใครนะครับที่อยากได้นะครับกาแฟแบบแยกชั้นนะครับแนะนำเลยครับทำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนตักหลอดชิมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนนี่ให้เห็นภาพสวยๆก่อนเห็นไหมเราได้กาแฟส้มนะครับแยกชั้นสวยๆและไว้เสิร์ฟสำหรับสาวๆหรือคนที่ชอบความสดชื่นได้เลยครับชิมกันเลยดีกว่านะครับ วิธีชิมนะครับวิธีชิมนะครับสำหรับเมนูนี้เราจะต้องดึงซอสส้มจากข้างล่างก่อนแล้วค่อยๆไล่มา บอกเลยนะครับเพื่อนว่า ซอสส้มตัวนี้ครับเรียกว่าหอมกลมกล่อมไม่หวานมากแต่เปรี้ยวมีกลิ่นส้มลงตัวนะครับเมื่อกินแล้วผสมกับกาแฟเนี่ยได้เรียกความสดชื่นได้แบบ <laughs> เรียกว่า ถ้าไม่เชื่อนะครับลองดูนะครับเพื่อนๆอเมริกาโน่ซอสส้มเพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของเมนูนี้คืออะไรก็คือซอสส้มนะครับที่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้เยอะเกินไปนะครับจะไปกลบรสกาแฟแต่ถ้าเพื่อนๆใช้กาแฟเยอะเกินไปนะครับกาแฟก็จะไปกลบรสส้มครับสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆจะต้องใช้อัตราส่วนที่ balance ลงตัวกันทำให้กาแฟแก้วนี้ออกมาอร่อยถูกปากลูกค้านะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับจากกาแฟต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก espresso machine Moka Pot นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดวิดเนี่ยจะมาแนะนำและมารีวิวให้เพื่อนนะครับก็ฝากเพื่อนติดตามช่องอาจารย์เดวิดเซ็นเตอร์แฟงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนฝากไว้นะครับ อเมริกาโน่ส้มนะครับเพื่อนแสนอร่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะมีเมนูเด็ดๆนะครับมาฝากกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม